สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่สายตรวจระวังภัยคืนวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ คืนนี้อยู่กับคุณเสกชัยศิริบุญและผมสุชาติมั่นรักคงครับ สวัสดีครับคุณเสกชัยครับ
สวัสดีครับคุณสุชาติสวัสดีท่านผู้ชมครับ
เห็นไหมฮะคุณเสกชัยผมแข็งแรงเป็นวันเดียวเมื่อวานนี้ไอเกือบตาย
ครับ ครับไม่สบายคุณสุชาติช่วงนี้อากาศเปลี่ยน
คือ มันเปลี่ยนบ่อยแล้วก็มีเรื่องของสุขภาพที่ไม่มีเวลาที่จะออกกำลังกาย
ครับก็
เดี๋ยวก็คงจะบอกว่าเอ๊ะไม่มีเวลาออกกำลังกายไม่ใช่
อ่ะเขาอ้างเป็นเป็นคำอ้างของแต่ละบุคคลส่วนใหญ่คือมีเวลาแต่ไม่ออกกำลังกายแต่อ้างว่า
เดินบ่อยๆเดินบ่อยๆ ครับ อืม
ไม่ค่อยมีเวลา
ตอนนี้ผมก็เลยต้องเดินเดินเดินบ่อยๆมากนะฮะ
ครับ
ออกจากโต๊ะมั่งออกจากเข้าห้องน้ำมั่งเดินบ่อยๆสุขภาพก็แข็งแรงขึ้น
ก็ ครับ ก็ต้องรักษาสุขภาพคุณสุชาติเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้มานั่งจัดรายการนะสุขภาพแย่
ครับ เฮ้ย สุขภาพยังดีอยู่นะฮะ
แต่เดี๋ยวท่านผู้ชมถามหาว่าคุณสุชาติหายไปไหนไม่ได้นะก็ต้องรักษาสุขภาพอย่างน้อยก็จัดรายการนำข่าวสารต่างๆเตือนภัยต่างๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม
<laughs> จะพยายามบอก ครับ ครับ
ในรายการสายตรวจระวังภัย
อืม ไปไหนก่อนดีฮะ
ครับ
คุณเสกชัยวันนี้มีเป็นเรื่องของท่องเที่ยวดีกว่า
โอ้ย คลิป
วันนี้เป็นแบบข่าวดีอ่ะ
ทั้งดีและก็ไม่ดีคุณสุชาติโอ้ยในโลกโซเชียลในใน
แล้วฮะ
เฟซบุ๊กในทวิตเตอร์
ครับ
แพร่กระจายมากในคลิปนี้ถือว่าเป็นการทำลายภาพพจน์การท่องเที่ยวอย่างมากเลยนะ
เหรอ ที่ไหนฮะ ที่ไหนภูเก็ต
ที่จังหวัดภูเก็ต
อุ้ยภูเก็ตนี่เขาบอกเป็นแหล่งท่องเที่ยวไม่ใช่เหรอ
กับแหล่งท่องเที่ยว
มันมีแต่ข่าวดีไหมเหรอ
ก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไปเที่ยวแต่ว่าถูกคนไทยบางคนที่แสดงพฤติกรรมที่ถือว่ารุนแรงพอสมควรเลย
ครับ ครับ
ไปข่มขู่ใช้อาวุธปืนขู่แล้วก็ตบหน้าฝรั่ง
ตบด้วยเหรอ
ตบตบแล้วปืนขู่อย่างนี้เลยนะแล้วก็ตบตบโอ้โหแต่ฝรั่งคนนี้เหมือนกับว่าเขารู้แล้วว่า
โอ้โห เอาลองดูคิ ตัวเองผิด
คนไทยคนนี้ต้องมาแน่เลยตั้งกล้องไว้ลองชมภาพตามคลิปดูก่อนนะครับ
อ้าวลองลองฮะ ครับ
You know? Sit down. Sit down. You know? You know? You know กัน You know? You know? She's girlfriend. You know? Huh? You get go to Russia. This is Thailand. You know? You live in Thailand. You dead.
โอ้โหนี่ถ้าคุณเสกชัยนักท่องเที่ยวที่ไหนเข้าไปดูคลิปนี้ก็ตกใจนะฮะ
ครับ ครับ ใช่
นั่นไม่ใช่ปืนปืนนะ ปืนฉีดน้ำนะ
<laughs> คือใน
ปืนจริงๆ
คือในคลิปนี้เหมือนกับว่านักท่องเที่ยวชาวรัสเซียรายนี้เขาเหมือนว่าก่อนหน้านี้มีชายคนนี้มาพยายามเคาะประตูทิ้งแล้วจะเข้ามาในห้อง
ป้าบ อืม ครับ ครับ
เขาก็ไม่เปิดแต่วันถัดมาเขาก็เลยใช้กล้องตั้งกล้องไว้อย่างที่เห็นนะฮะแล้วก็จับภาพไปที่ประตูแล้วก็วันนี้พอมาเปิดมาก็เห็นภาพอย่างที่เห็นนี่แหละคุณสุชาติ
อืม ครับ หลังจากที่คลิปคลิปนี้นะฮะท่านผู้ชมเผยแพร่ไปใน YouTube มีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะมาก
ครับ
ในโลกของโซเชียล ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เลยกลัวว่าจะทำให้ประเทศบ้านเราเนี่ยเสียภาพพจน์นะครับ
ครับ แต่ว่าความเป็นมาเป็นไปของคลิปนี้นะคุณอุชาติวันนี้ก็มีการเปิดเผยข้อมูลมานะซึ่งก่อนหน้านี้ท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะทราบแล้วว่าความเป็นมาเป็นไปของของเหตุการณ์นี้เป็นยังไงแต่ว่าวันนี้ได้รับการยืนยันจากพลตำรวจตรีโชติชวานวิวัฒน์ผู้บังคับการตำรวจภูเก็ตนะครับแล้วก็ทางพันตำรวจเอกอรุณแก้วแก้ววาทีมีการแถลงข่าวในคลิปดังกล่าวนะคือก็ออกมาบอกระบุนะครับว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่
ครับ
หก มิถุนายนที่ผ่านมานะที่ พี เอ็น Mansion ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับแล้วก็คลิปที่มีการเผยแพร่ไปนะคือเหตุการณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคือผู้เสียหายเป็นชาวรัสเซีย
ครับ
อายุเพียง ยี่สิบเจ็ด ปีนะฮะเข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่วันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมาแล้วก็เข้าพักที่แมนชั่นดังกล่าวซึ่งผู้เสียหายชาวรัสเซียเนี่ย เดินทางไปพักอาศัยที่จังหวัดกระบี่แล้วก็มีรายงานพบว่าคือก่อนหน้านี้ นักท่องเที่ยวรายนี้ได้พาผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งซึ่งมีสามีแล้วก็คือผู้ชายเสื้อดำเนี่ย
ครับ
ก็คือนายพัชระอุตสาหะอายุ สามสิบเจ็ด ปีแล้วก็เป็นผู้จัดการบริษัทเอกชนรายหนึ่งด้วยนะครับอยู่ในจังหวัดตรังซึ่งฝรั่งคนนี้ได้พาผู้หญิงแฟนเขาอะ
ครับ
ไปเที่ยวที่เขาหลักจังหวัดพังงาจนทำให้สามีของเขาทราบเรื่องแล้วก็เกิดความไม่พอใจ ข่มขู่ใช้อาวุธปืนขู่ดังกล่าวอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
อืม อันนี้อารมณ์โมโหฮะท่านผู้ชมลักษณะแบบนี้
ครับ
แต่ว่ามีการชี้แจงก็ดีคุณเสกชัย เพราะไม่เช่นนั้นแล้ว ภาพลักษณะแบบนี้เผยแพร่เข้าไปแล้วในใน
ครับ
YouTube โอ้โห นักท่องเที่ยวพอมาเจอบอก this is Thailand
ครับ
this is Thailand นะฮะ ผมก็โอยตายแล้ว
แต่ว่าหลังจากหลังจากที่มีคลิปเผยแพร่ไปนะครับคุณอุชาติทางเจ้าที่ตำรวจเขาก็ติดตาม
ฮะ ครับ
จับกุมตัวนายพัชระมาดำเนินคดีแล้วนะครับแล้วก็มีการสอบปากคำอย่างที่ผมเล่าไปสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ตำรวจก็ยืนยันนะครับว่าทางนายพัชระน่ะบอกว่าอาวุธปืนที่ใช้น่ะเป็นอาวุธปืนปลอม เป็นอาวุธปืนปลอมนะแล้วก็มีการตั้งข้อหากับทางนายพัชระคือข้อหาไม่หนักเพราะว่ามีจากการตรวจสอบร่างกายของนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียปรากฏว่าคือไม่มีรอยแผลเท่าไหร่อาจจะหน้าแดงแล้วก็หายไปแต่ว่าเพียงมีอาการปวดหัวคือบาดเจ็บไม่มากอ่ะ
อ๋อ ครับ อืม ครับ ตบอย่างแรงอ่ะ
บาดเจ็บไม่มากก็เลยตั้งข้อหาไม่หนักคือตั้งข้อหา
ตบแรงมากอะ ครับ
ทำร้ายร่างกายแค่นั้นเอง
เจอแบบนี้คุณเสกชัยใครจะมั่งนั่งมองนะฮะ
กลับ
มือปืนปลอม แต่ว่าก็น่าเห็นใจนะถ้าเป็นคุณเสกชัยหรือว่าใครก็ตาม
กลับ
แหมพาเมียตัวเองไปไปเที่ยวอ่ะ และไม่ใช่วันเดียวนะ
ใช่
ไปเช้าเย็นกลับ
กลับ
พาไปแบบนี้ลักษณะคืออารมณ์โมโหมันก็มีแล้ว แต่ฝรั่งเหล่านี้ถ้าไม่มีการชี้แจงใน YouTube ภาพพจน์มันก็เสีย ผมนี่ว่าผมคิดว่าจะมีแต่ข่าวดีนะฮะคุณเสกชัยวันนี้เพราะว่าผมเข้าไปนี่เว็บของกรุงเทพมหานครเว็บไซต์
กลับ กลับ กลับ
วันนี้เขาบอกว่าบ้านเราฮะบ้านประเทศไทยเนี่ย เป็นเมืองน่าท่องเที่ยวที่สุดเลยนะ
ครับ
ผมเลยไม่ไปต่างประเทศไง
อืม
ท่องเที่ยวเฉพาะในกรุงเทพมหานครบ้าง
กรุงเทพมหานคร <laughs> ครับ
ต่างจังหวัดบ้างพัทยาบ้างนะฮะ เพราะว่าวันนี้นะฮะโฆษกกรุงเทพมหานครนะครับนางสาวตีดาอภัยวงศ์บอกว่ากรุงเทพได้รับการคัดเลือกจากเว็บไซต์ท่องเที่ยวที่ดังที่สุดของประเทศญี่ปุ่นนะท่านผู้ชม
ครับ
Trip Advisor บอกว่าจัดเลยนะฮะกรุงเทพมหานครเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับหนึ่งในภาคพื้นเอเชียเอเชียแปซิฟิกนะครับ นี่แหละคุณเสกชัยไม่น่าเชื่อนะฮะเอเชียแปซิฟิกเลยนะครับอันดับสองกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นอันดับสามกรุงปักกิ่ง ประเทศจีนโอ้โหเห็นไหมฮะ
ครับ
บ้านเรามันมันเป็นแหล่งที่น่าท่องเที่ยวมากที่สุดเพราะฉะนั้นเดือนกรกฎาคมคือเดือนหน้านี้นะฮะกรุงเทพมหานครก็จะมีการจัดแถลงข่าวและนิทรรศการแสดงผลงานเมืองน่าท่องเที่ยวมากที่สุดในของกรุงเทพมหานคร
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรางวัล World Best City จากนิตยสาร Travel นะฮะ World Top Travel Hotspot นะครับจากบัตรเครดิต Mastercard เห็นไหมคุณเสกชัยบ้านเราน่าท่องเที่ยวที่สุดแล้ว
โอ้ได้รับหลายรางวัลเลยนะคุณสุชาติแล้วก็เห็นบอกว่าทางหลังจากที่ได้รับอ่าอันดับหนึ่งเมืองท่องเที่ยวในเอเชียแปซิฟิกเห็นว่าทางเอกอัครราชทูตไทยณประเทศสิงคโปร์จะไปรับรางวัลเองนะคุณมารุตจิตปฏิมานะเห็นว่าจะไปรับรางวัลนี้ด้วยตนเองที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ
ครับ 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 อืม
อ๋อ
ก็นักท่องเที่ยวน่าเที่ยว
ก็น่าเที่ยวก็เที่ยวเมืองไทยเที่ยวกรุงเทพ แต่ว่าบางครั้งนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวกรุงเทพก็ถูกกลุ่มที่มิจฉาชีพอ่ะ
เยอะ
เยอะแท็กซี่รถตุ๊กตุ๊กรถสามล้อที่หลอกลวงนักท่องเที่ยวแถว
ครับ
สนามหลวงเยอะเหมือนกันนะคุณสุชาติ
เออ ก็อย่าไปอย่าอย่าไปเที่ยวแหล่งที่มันเป็นลักษณะแบบนั้นแต่ว่า
ครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นตำรวจตำรวจท่องเที่ยวหรือหลายๆหน่วยงานนะเขาก็ระดมกวาดล้างนะคุณเสกชัย
ครับ
กวาดล้างก็เหมือนลักษณะแบบเดียวกันอะปัญหาทุกที่สังคมใหญ่ๆสังคมเยอะๆปัญหาก็เกิดขึ้นนะครับอย่างเช่นปัญหาการค้ามนุษย์
ครับ
นี่เราเกาะติดมาตลอดคุณเสกชัยปัญหาเรื่องของการค้ามนุษย์พื้นที่ในกรุงเทพมหานครที่เขาบอกพื้นที่ในกลุ่มในประเทศไทยนะฮะเป็นพื้นที่สีแดงเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ด
ครับ
รายการสายตรวจระวังภัยพาท่านผู้ชมไปดูแล้วนี่ สามสี่ จังหวัดแล้ว ระยองใช่ไหมฮะไปอันดับแรกเลยระยองชลบุรีสระแก้ว
ครับ
ฉะเชิงเทรา
ครับ
น่าเชื่อไหมว่าฉะเชิงเทราจะเป็นพื้นที่สีแดง ไม่ไกลจากสระแก้วขับรถประมาณสักชั่วโมงเศษๆหรือประมาณหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็มาที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
ครับ
จังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเป็นพื้นที่ที่อุตสาหกรรมไง
ครับ
พออุตสาหกรรมแหล่งท่องเที่ยวคนก็มาเยอะพอมาเยอะปัญหาเรื่องของการค้าประเวณีการค้าแรงงานก็เยอะวันนี้นะครับคุณวัชราตาคำจะไปไปพาไปดูนะครับว่าปัญหาเรื่องของการค้ามนุษย์ที่จังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ย
ครับ
หน่วยงานเขาแก้ปัญหากันอย่างไรติดตามรายงานกับคุณวัชราตาคำครับ
เศรษฐกิจของประชากรในจังหวัดฉะเชิงเทรามีรายได้มาจากแหล่งเกษตรกรรม ประมง และอุตสาหกรรม ทำให้มีคนในภูมิภาคต่างๆ เดินทางเข้ามาใช้แรงงาน ที่ผ่านมาสภาพเศรษฐกิจมีความเติบโตอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ขาดแคลนแรงงาน นายจ้างหรือสถานประกอบการบางแห่ง มีการว่าจ้างแรงงานต่างด้าว และมีกลุ่มคนใช้เป็นเหตุในการแสวงหาโอกาสลักลอบนำแรงงานเข้ามาทำงานในพื้นที่โดยไม่ถูกต้องตามกฎหมายบางส่วนสามารถหานายจ้างและเข้าสู่ระบบการทำงานอย่างถูกต้อง เช่นเดียวกับกลุ่มแรงงานเหล่านี้
มาสมัครก็ ก็มีแต่พวกกัมพูชาเท่านั้น
ทางบริษัทนี้ให้ความดูแลหรือว่าคุ้มครองพวกแรงงานเหล่านี้ยังไงบ้างครับ ในส่วนของแรงงานต่างด้าวแล้วก็แรงงานคนไทยเอง
ก็ให้สิทธิเท่าเทียมกันหมดค่ะ
อย่างเช่น
ค่าแรง สวัสดิการ
เอ่อให้ความสำคัญเท่ากับคนไทยนะคะ โดยมีผลงาน เท่ากับคนไทยต้องปรับอัตราจ้างเขาเป็นรายเดือนเหมือนคนไทย ซึ่งน้องที่นั่งอยู่ตรงนี้คือรายเดือนทั้งหมด ซึ่งมีสวัสดิการเท่ากับคนไทย มีโบนัสเท่ากับคนไทย
แต่ที่นี่บอกว่าแรงงานต่างด้าวเยอะกว่าคนไทยถึงสามร้อยกว่าคนเลย
ค่ะประมาณนั้นนะคะ ซึ่งเป็นแรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมายหมด
แรงงานที่มาทำงานในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราตามสถานประกอบการต่างๆ ทั้งคนไทยและส่วนใหญ่เป็นชาวกัมพูชาพม่า ซึ่งมีแรงงานบางส่วนถูกนายจ้างเอาเปรียบโดยไม่จ่ายค่าจ้าง หรือสิทธิประโยชน์ให้เป็นไปตามกฎหมาย ทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับการร้องเรียน ซึ่งสามารถให้ความช่วยเหลือโดยวิธีการเจรจาไกล่เกลี่ยบังคับใช้อำนาจตามกฎหมายแก้ไขปัญหาจนได้ข้อยุติ
เราก็จะพยายามอย่างเต็มที่ต่อไปครับในการที่ ป้องกันและปราบปรามเรื่องการค้ามนุษย์ในจังหวัดฉะเชิงเทราให้ให้ให้ ลดลงและหายไปในที่สุดนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องสิทธิมนุษยชนที่สำคัญยิ่งทีเดียวครับ
การค้าประเวณีโดยมีลักษณะแอบแฝงในร้านคาราโอเกะของพื้นที่ดังกล่าว เป็นเรื่องที่มีการร้องเรียนจากชาวบ้านมากที่สุด ทำให้พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ลงพื้นที่ตรวจตรา รวมถึงสถานประกอบการขนาดเล็กและโรงงานอุตสาหกรรม รวบรวมสถานการณ์ ปัญหาและข้อเท็จจริงต่างๆ เกี่ยวกับการค้ามนุษย์ ตลอดจนปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ เพื่อนำข้อมูลไปใช้เป็นแนวทางวางแผนปฏิบัติงาน ด้านการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์
เราจะมีคณะทำงานร่วมกันในแต่ละด้าน คณะทำงานแผน คณะทำงาน ขับเคลื่อน คณะทำงานติดตาม คณะทำงานสอดส่อง ในในในส่วนของสอดส่องความประพฤตินี่เราข้ามไปถึงเรื่องการคุ้มครองสวัสดิภาพเด็ก ซึ่งจะเป็นอีกพรบหนึ่งซึ่งอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์แต่บางครั้งเราต้องดูแลคุ้มครองก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่จะตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์
นอกจากนี้ยังจัดทำโครงการออกตรวจแรงงานต่างด้าวทั้งในระบบนอกระบบรวมถึงตรวจประเมินสภาพการจ้างงานเพื่อเฝ้าระวังปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานโดยมีสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นเจ้าภาพหลักการจับกุมบุคคลเร่ร่อนขอทานซึ่งจับกุมผู้ทำความผิดพร้อมช่วยเหลือคุ้มครองผู้ที่อาจตกเป็นเหยื่อการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้แก่กลุ่มแกนนำและสร้างเครือข่ายในการทำงานแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเจ้าหน้าที่ด้านแรงงานและชุมชนในพื้นที่ สถาพรกลิ่นเสียงดีถ่ายภาพ วัชราตาคำ รายงาน
ครับสี่จังหวัดแล้วฮะท่านผู้ชมที่รายการสายตรวจระวังภัยพาท่านผู้ชมไปดูสถานการณ์เรื่องของการดูแลเรื่องของการปราบปรามเรื่องของการควบคุม
ครับ ครับ
วันอังคารหน้าคุณเสกชัยจะพาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดสงขลาเป็นแหล่งน่าท่องเที่ยวมาก
พาลง พาลงใต้สงขลานครลงใต้เลยใช่ไหมทีนี้
เนี่ยอันนี้คุณเสกชัยถนัดเลยนะ
จากภาคเหนือ จากจากภาคตะวันออก
ครับ
ภาคกลาง
ครับ
ลงภาคใต้
เออ เออ
โอ้โห
ภาคใต้
คุณพัชรานี่ไปหลายจังหวัดเลยนะ
จังหวัดแล้วก็จะไปที่เชียงรายเชียงรายก็เป็นพื้นที่สีแดงแต่จังหวัดสงขลาจริงๆนะฮะคุณเสกชัยไม่น่าเชื่อว่า
ครับ ครับ
จะเป็นพื้นที่ที่